ต้องทำบ้านได้ต้องหาไม้อะไรด้วย
ทำอะไรดีคะ คนอื่นล่ะคะ คนอื่นว่าจะทำอะไรดี คนที่บอกว่าทำบ้าน ถ้าทำบ้านต้องอะไรคะ
ทำไม้ด้วย
ถ้าทำบ้านต้องทำไม้ด้วย หาไม้ด้วย หาอะไรดี ทำอะไรดีอ่ะไหนลองคิดช่วยกันสิเนี่ยเรามีอุปกรณ์อย่างเงี้ย เราจะทำยังไงดีคะ ทำอะไรดีอ่ะลองคิดช่วยกันนะคะ ทำอะไรนะ ทำเป็นหมวก ถ้าทำหมวกเราจะตกแต่งหมวกแบบไหนคะ ไหนลองดูสิ
เป็นพวก เอาใบไม้
หมวกเหรอ
ค่ะ
เออ เอาไหนไหน แล้วกระดาษล่ะ เราจะทำยังไงกระดาษ
ก็ต้องใส่กระดาษพับ เขาพับเป็น เขาพับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็
นี่กระดาษอันนี้เหรอคะ แต่คุณครูมีอุปกรณ์ให้เด็กๆแค่นี้ไง มีให้แค่ที่เห็นเนี่ย มีกล่อง มีอะไรคะ มีกล่องนม มีกาว แล้วก็มีอะไรคะ แล้วก็มีเศษวัสดุธรรมชาติ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเศษวัสดุธรรมชาติที่เราได้ไปเด็ดออกมาจากต้นไม้ไหมคะ ไม่ได้เด็ด มันเป็นอะไรคะ มันเป็นใบไม้ที่มันร่วงลงมาแล้ว เถา ใช่ มันเป็นเถาที่มันร่วงลงมาแล้ว คุณครูไม่ได้ไปเด็ดเอาในต้นไม้เลย ไม่ได้ทำร้ายสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้คือเศษวัสดุ ทำอันไหนดี อันไหนลองคุยกันสิ
ต้นไม้มันออกเป็นใบ เขียว เขียวว่า
เราจะทำอะไรดีคะ เนี่ยเรามีแบบนี้แล้ว เอ๊ะ ทำยังไงมันถึงจะใช้ได้นะ ทำอะไรดี ทำอะไรนะ
ที่บอกว่าทำหลังคา
ทำหลังคา
สามเหลี่ยมไม้
หลังคาแล้วเอานั้นทำอะไรคะ ถ้าทำหลังคา ตกแต่งหลังคาเหรอ
ดูแล้วหาใหม่มาห้องแล้วก็มาห้องสองข้างเป็นหลังว่า
อ่ะโอเค เดี๋ยวคุยกันต่อเนาะว่าจะทำอะไร
เอาอยากเป็นหลังคาอะไรว่าต่างๆเนาะ
ทำยังไงกรอบรูปภาพ แต่เราต้องมีรูป เราต้องทำยังไงคะ หารูปมาเหรอคะ ฮะ ไหนกรอบรูปภาพถ้าจะทำตกแต่งยังไง ตกแต่งยังไงถึงจะเป็นกรอบรูปภาพ ดีไหม คนอื่นว่ายังไงคะ คนอื่นเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยไหมคะ อ่ะใครอยากทำกรอบรูปยกมือขึ้น โอ้ ทั้งห้องเลย ถ้าอย่างนั้นเราทำกรอบรูปดีไหมคะ ดี โอเค เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นคุณครูจะไปหารูปมาเนาะ อ่ะลงมือทำได้เลย